แต่ว่าจริงจริงๆเนี่ยคืออยากรู้นะ
ค่ะก็ ค่ะ
ว่าเหตุผลที่เป็น สิบแปด คนนี้เนี่ยเพราะโสดอย่างเดียวเหรอ
ก็เป็นเรื่องความของความสามารถแล้วก็หน้าตาผสมลงไปด้วยค่ะ
นะ
เออ
เออ
อย่างนี้นี่เอง
ก็นี่แหละค่ะเขาก็เลยมารวมกันตอนปลายปีนี่แหละค่ะกว่าจะหาผู้หญิงที่หน้าตาดีและผู้ชายหน้าตาดีขนาดนี้ได้
อ่า
ถูกค่ะ
ใช้เวลาต้องใช้เวลางมกันนานมาก
อ่ะ
นี่ไม่ใช่ประเด็นหลักนะคะ
ก็ได้มาแล้ว
แต่ว่าเหมือนกับเออเป็นความลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูแล้วว่าเหมาะสมค่ะ
อ่าฮะ อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนต่อยอดมาจากเอ่อ The Bachelor Concert ด้วย
ค่ะเมื่อปีที่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ แต่
ค่ะ
ครับ
เขารู้สึกว่าเออมันอาจจะไม่พอถ้าเกิดว่ามีแค่ผู้ชายอย่างเดียว ต้องมีผู้หญิงเข้ามาด้วย
ใช่
อื
ค่ะ
ม
ก็เลยมีพวกเรา
ก็ให้มันมีสีสันนิดนึงเนาะ
มิ้นพูดไปขำไปเหมือนมีเลสไนยังไงไม่รู้
เล่นอะไร เอาละครับเรามีเอ่อทั้งหนุ่มทั้งสาวนี่มีอะไรเซอร์ไพรส์เอ่อ
ความพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมมาเซอร์ไพรส์
เอาเอาฝั่งไหนก่อนดี
ผู้ชายก่อนแล้ว
อ้าวผู้ชายก่อนอ่ะ
เอาผู้ชายแล้วกันครับ
อ้าว
ทางปั๊มแล้วกันครับปั๊ม
ครับ
ฮะ
อ่ะ
ความเซอร์ไพรส์ครับความเซอร์ไพรส์ของผมก็อาจจะมีเพลงซึ่งเป็น Single ใหม่
ครับ
ขึ้นมาร้องบนคอนเสิร์ตด้วยบวกกับมี guest
เกรซ
อือฮึ
ใช่ครับผม
เกรซ
ก็จะมีพี่บอย มี guest ครับผมมีพี่บอยวิษณุนะฮะแล้วก็มีพี่จีนรวมถึง
อ๋อ ครับ
คนที่จะบินมาจากต่าง
อื่นๆอีกมากมาย
จุดจุดจุด
ประเทศ
โอ้
คนที่จะบิน
แต่เราไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ของคอนเสิร์ตเลยก็ว่าได้นะ
อืม
อืม
ยอด
นะ
นะ
มีการโกอินเตอร์เกิดขึ้น
ครับ
ฮะ
ใช่
อ่า
ในส่วนของผมก็ส่วนของผมนี่ก็จะเป็นวงครับที่ฟอร์ม
ฮะของออฟ
ครับ
วงขึ้นมาก็คือ วงนี้เนี่ยมีชื่อว่าวงการบันเทิงครับ
อืม
อืมก็จะมี
เอาหันหลังค่ะหันหลัง
วงการบันเทิง
นี่ครับ
หันหลังค่ะ
อ๋อคืออันนี้วงอันนี้ชื่อการบันเทิง
นี่
ใช่ครับ
อ่า
มันเป็นการเล่นคำด้วยหรือเปล่า
ชื่อวงชื่อกัน
ใช่ครับ เพราะว่าเอ่อพี่ทีเนี่ยเขาเป็นคนตั้งชื่อ
ครับ
คือเหมือนกับว่าเราเล่นมาเพื่อความบันเทิงอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อือฮึ
ก็คืออยากจะมอบความบันเทิงคือ ในเรื่องของการเอ่อเล่นดนตรีเสียงดนตรีเนี่ยก็ถือว่าเป็นบันเทิงอีกอย่างหนึ่งครับ
อ๋อ ครับ อืม อือฮึ
ฮะ
แล้วก็มีออฟที่เล่นกีตาร์ครับมีอิดที่เล่นเบส
อืม
แล้วก็มีแม็กเล่นคีย์บอร์ด
ครับ
แล้วก็มีทีที่เล่นกลองครับ
ครับ อ๋อ
อืมครบชุดเลย
วงการบันเทิงนี่เขาเล่นเพื่อความบันเทิงเงินไม่เอานะครับ
ฮะ
เอาครับเอา
บันเทิงอย่างเดียว
คนดูด้วยครับ
บันเทิงค่ะ
เอาคนดู
ครับ
บันเทิงค่ะไม่กุศลค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
จะมี
อ่าขอเน้น
วงการกุศล
มีซิง
ขอ
Single นะครับ
ขอขีดเส้นใต้คำว่าบันเทิง ค่ะ
ใกล้แล้วพี่ใกล้
อ่ะ
ไกล
แล้ว
แล้วแล้วสำหรับฝ่ายหญิงล่ะครับ
ไกลแล้วก็ อ่า
ฝ่ายหญิงเราทำอะไรกันคะ
อ่าเราไม่มีวงนะคะ
ครับ
เราไม่มีวงอย่างแรก
ครับ
แล้วก็เราก็ไม่มีเอ่อ
อืม
guest ที่บอกว่าเนี่ยไม่มี
บินมาจากต่างประเทศ
มีอะไรนะ เรามี
เรา เราก็มีโชว์นะคะของเราเราก็จะเหมือนกับแบ่งกันเป็น
ใช่ค่ะ
part ๆไปว่าใครทำอะไรอาจจะมีแบบเต้นหรือว่าร้องเพลงอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ใช่ใครทำใครใคร
ก็
อืม
ร้องเพลงเก่งก็ไปร้องเพลง ใครเต้นเก่งก็ไปร้องไปเต้นใคร
อ่า เออ
ทำอะไรเก่งก็ไปทำ อย่างลูกโป่งก็จะมีการโชว์สัตว์ด้วย
อ่า อะไรอะ
เลี้ยงเขาเออมีการ ตอนนี้เขากำลังฝึกอยู่
เอาหมากระโดดอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
โชว์สัตว์
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ฟังดูแปลก
โชว์หมา
อ่าโชว์โชว์ชีวะโชว์โชว์วาวา
ชิวาว่า
ๆโจชิวว่า
อ๋อ
เออเขามีแบบความสามารถพิเศษของเขาค่ะ
ชื่อว่าแสนรู้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สั่งซื้อโอเลี้ยงได้
อืม
เออยากไป
เออ
เออ
เดินออกประตูบ้านยังไม่ถูกเลยฮะ
ครับ
เฮ้ยถูกสิ
อะไรอะไรอะไร
อ่
เออ
นี่นี่นี่มุกหรือจริง
า
มุกค่ะ อ้าวจริง
คือถ้าได้เห็นได้เห็น
ก็คือถ้าเกิดว่าทันก็ทันอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มงงแล้วเนาะ
ลองไปดูในคอนเสิร์ต
คือ
นะครับ
<laughs> อย่างที่บอ
ถ้าดูใน teaser เนี่ย
คือคอนเสิร์ตเนี้ยคอนเสิร์ต
กมันเป็นวาไรตี้คอนเสิร์ต
ก็
เนี้ยจริงๆแล้วมันจะเป็นคอนเสิร์ตที่แตกต่างจากคอนเสิร์ตทั่วไปคือคือธรรมดาทั่วไปก็เต้นร้องเพลงธรรมดาอะไร
อืม
ใช
เงี้ยแต่
ครับ
่
ในคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะมีการเอามารวมอะไรหลายๆแบบ ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นต้องไปติดตามดูจริงๆบอกตอนนี้ไม่ได้แน่นอนฮะ
ใช่ค่ะ อืม
อืม
ให้ปามพูดแต่แรกก็สิ้นเรื่องแล้วนะมิกนะ
ใช่
นี่มี เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามากันเรื่อยๆเมื่อกี้แบบมีอยาก
ขอบัตร
อยากดูมากนะฮะนับกอไก่ไม่ทันนะครับ
อื ม
อ่า
อยากดูได้ไหมเออ
เก่งหมด
ทุกคนที่แสดงคอนเสิร์ตเก่งหมดทุกคนเลย
โอ้ขอบคุณมาก
เอ๊
อ๋อ
ครับ
โอ้ยขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าชอบทุกคนนะครับ
ะ
อ่า
เขียนจริงๆอยากเขียนหมดแต่บรรทัดไม่พอ
ใช่ใช่ใช่
จำชื่อไม่ได้เลย
พี่ออฟเซอร์จังเลยชอบอ่ะเออ
เอ๊ลุกใหม่ลุกใหม่
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
อ่าลุกใหม่ลุกใหม่นะครับซูมเลย
ก็ไปดูได้เลยวันที่เก้าครับวันที่เก้าตุลาครับ
มีเพลงใหม่ด้วย
คือจะเซอร์กว่านี้
จะเท่านี้ฮะอาจจะดีกว่านี้นิดนึงครับ
ปั๊มหล่อมากอืมนะฮะ
โอ้
โหส่งกันเองหรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยส่งจากตรงนี้วะเนี่ย
เนี่ย
เอากันอย่างนี้เลยฮะ
อยากดูคอนเสิร์ตครั้งนี้มากนะฮะก็เดี๋ยวในบรรดา เอส เอ็ม เอส ทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลือกกัน
ในคอนเสิร์ตต้องมี เอส เอ็ม เอส
ใช่
สอง
ด้วย
ครับผม
ข้อความ
ใช่ใช่
ฮะ
นะครับเพื่อจะให้บัตรคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
สำหรับสองรางวัล อืม
ขอบัตรนะเพราะอะไรตีอ่านไม่ทันครับขอโทษลงไปเร็วมาก
แต่รู้สึกว่าในคอนเสิร์ตนะคะจะเหมือนกับว่า
มีความพิเศษขึ้นมาอีก
อ่าใช่เหมือนกับว่าเราเล่นคอนเสิร์ตอยู่เนี่ยทำให้แบบเหมือนคนดูเนี่ยรู้สึกเหมือนกับอยู่เราอยู่ในบ้าน
อ่า
เอ เอฟ ก็เหมือนแบบสามารถที่จะคอมเมนต์แบบแล้วก็แบบส่ง
อืม
ใช่ส่งเอส
เอส เอ็ม เอสขึ้นมา
เอ็ม เอส ขึ้นมาบนเวที
โหวตออกได้ด้วย
แล้วแล้วจะ on บนเวทีอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วโหวตออกกันบนเวทีเลย
โหวตใครออกไปเลย
ค่ะอ๋อ
โอ้โห
โดยเฉพาะแบรนด์เบอร์เนี่ยออกไปก่อน
เอ๊ะ
แบนไม่ออกครับแบนเล่นให้จบก่อนครับ
ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาทำเพื่อการบันเทิง
อ๋อ
เอาครับเอาตังค์ด้วยครับ
ผมพูดเล่นนะครับผมพูดเล่นอยู่
อ๋อ
แต่ว่ามี Single ครับ
อืม
อันนี้ก็
เออ
Single ชื่อเพลงก็คือว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจ
อืม
อืม
อ๋อ
แนวดนตรีก็จะเป็นแบบป๊อปร็อกครับ
อืม
ก็เข้าใจ
แล้วเข้าใจไหม โอเค
เข้าใจเข้าใจ
เนื้อหาไงเนื้อหาเนี่ยจะเป็นแบบว่าผู้ชายที่แบบวัยรุ่นอะนะ
โอเค
อืม
พูดมากหรือว่าเอ่อใช่ไหมฮะสนุกสนานแต่ว่า
อย่างเราอ่ะวัยรุ่น เนี่ย
อืม
พอเรื่องของความรักเนี่ย
เราก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ
เออผมลาเรื่อง
ฟังพี่ออฟด้วยค่ะ
ในเรื่องของความรักเนี่ยเวลาเราจะบอกรักผู้หญิงสักคนเนี่ย
ฮะ
ค่ะ
มันยากนะ
เอ้ยอย่าอย่ามองดิเฮ้ย
อืม
พี่อย่ามอง
โอ้โห
จริงนะ
มาทางนี้ไหม
เดี๋ยวหนูคิดเดี๋ยวหนูคิด
เดี๋ยวเป็นข่าวเดี๋ยวเป็น
โอเค
อืมก็เลยต้องละไว้ในฐานที่เข้าใจครับ
ข่าว
ฮะ
อ๋อ
ก็อยากให้ลองฟังดู
ครับ
พี่ตีเข้าใจยังครับ
อืม
เข้าใจครับ
ครับเข้าใจเหมือนกันครับ
เข้าใจว่าเราต้องไปดูคอนเสิร์ตกันนะครับ
ใช่ครับผม
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวให้ย้ำอีกทีดีกว่าว่าคอนเสิร์ตจัดที่ไหนอะไรยังไงหาซื้อบัตรได้ยังไง
อ่า อ่าฮะเชิญชวน
อืม
ค่ะ
หน่อย
ครับ
เริ่มจากหาซื้อบัตรก่อนเลยที่ไหนคะลูกโป่ง
ดับเบิลยู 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 วี ขีด บุ๊กกิ้ง ดอท คอม ค่ะ หรือเบอร์อะไรคะ
อือฮึ
ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เก้าเก้ากด
เก้าเก้า
กด
สี่ครับ
ห้า
ใช่ค่ะที่ไหนคะลูกโป่งคะ
ค่ะ ค่ะ
ธันเดอร์โดม
Thunder Dome ค่ะวันที่
เก้าตุลา
เก้าตุลาถูกต้องค่ะ
ใช่
ก็
อ่า
ค่ะ
ไปเจอกันได้เยอะๆเลยค่ะ
ซื้อบัตรได้นะคะมีตั้งแต่ราคาแปดร้อยถึงสองพันห้าร้อยบาท
อืม
ใช่
เปิดประ